สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ของช่อง Tolo Bellbaila ค่ะ เย้ วันนี้นะคะตามปกคลิปเลยเนาะโลจะมาแต่งหน้ารับปริญญานะคะ ในคอนเซปต์ที่ว่าเหมือนมีพี่น้องฉัตรมาดูแลหรือมาแต่งหน้าให้เองนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ไปเริ่มกันเลย ก็อันดับแรกนะคะใช้เป็นตัวนี้สเปรย์น้ำแร่นะคะของ browit by น้องฉัตรนะคะ ลงไปเลย จากนั้นนะคะใช้เป็นมือของเรา ในการ เกลี่ยสเปรย์ ให้ซึมไปกับผิว พอซึมไปกับผิวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็น ตัวนี้เลยค่ะ วิซีนะคะ มีทั้งเซรั่มแล้วก็เป็นครีมนะคะ ที่เป็นคู่แบบนี้เลย มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ใช้เป็นตัวนี้ก่อนนะคะ เซรั่ม เป็นกลิ่นแบบ มีความแบบเป็นเหมือนโสมนะคะทุกคน ทาลงไปแล้วมีความแบบชุ่มชื้น ขั้นตอนต่อไปก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นสีส้มฝั่งนี้นะคะ ครีมก็จะแบบ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความซึมผิวนะคะ ซีนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิวนะคะทุกคน ลงไปที่หน้าผากด้วย คอด้วย พอทุกอย่างนะคะ ซึมหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา กบสิวกันก่อนด้วยตัวนี้เลยนะคะ คอนซีลเลอร์นะคะของ RAN นะคะ สิวโลกก็จะเยอะนิดนึง กบสิวไปก่อน จุดด่างดำใดๆ เทคนิคของพี่ฉัตรนะคะที่โลก็ติดตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือลงคอนซีลเลอร์ไว้สักพักหนึ่งให้เขาเซตตัวก่อน อย่าเพิ่ง tap นะคะ เซตตัวเสร็จแล้ว ค่อย tap นะคะ นางจะได้ปกปิดแล้วก็แนบไปกับผิวนะคะ จากนั้นนะคะใช้มือของเรานี่แหละ tap tap ไป เพื่อความแน่น โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้เป็น Super Shade Purple Matte Foundation รองพื้นเนื้อแมทชนิดน้ำนะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายให้ความรู้สึกสบายผิวนะคะ ปกปิดจุดด่างดำบนใบหน้าและรูขุมขนได้อย่างเรียบเนียนแต่ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขนนะคะ แล้วเขาก็เขียนมาด้วยว่า ปกปิดคุมมันนะคะ แล้วก็ไม่ติดแมสเธอเหมาะกับการแต่งหน้ารับปริญญาในยุคนี้จริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คือโลอยู่ในอำเภอเล็กๆนะคะ คือไปหารองพื้นทาแล้ว สามสี่ เซเว่นมีในอำเภอก็คือไม่มีนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้แหละที่น่าจะเหมาะกับงานรับปริญญานะคะ ก็ขออภัยพี่ฉัตรด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะ หาไม่ได้จริงๆ ลงไปที่ฝ่ามือนะคะ โอ้เนื้อ ก็ใช้มือนะคะของเราเกลี่ย ก็ปาดลงไปที่หน้าเลย เนื้อรองพื้นหอมนะ อืม เกลี่ยลงไปแบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งนะคะ เกลี่ยลงไปเลย พอเราใช้มือในการลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นแปรงนะคะในการแบบเกลี่ยให้นางแบบอย่าให้ทั่วหน้านะคะ ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้มันดูเป็นแบบวาวมากขึ้น บางมากขึ้น ฉ่ำไม่ไหว ต่อไปนะคะใช้เป็น browit by น้องฉัตรนะคะ เป็น Blush Jelly นะคะทุกคน สี ศูนย์หนึ่ง นะคะ Apricot นะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบ เจลลี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ อุ้ย แต่ก็นี่เป็นสีนี้เลย ชมพูแบบละมุนตุ้นนะคะ วกแบบนี้ ราคาคือน่ารักอ่ะ มีความแบบ ชมพูแบบน่ารัก ตาด้วย ข้างนี้ ตาด้วย ชึบ นี่ จากนั้นนะคะใช้เป็น ตัวนี้นะคะ เป็น contour blush stick นะคะ ของแบรนด์พี่น้องฉัตรเองนะคะ สีสวยมากแม่ ในการลงนะคะจะใช้แปรงตรงจมูกนะคะ สีสวยมาก เกลี่ยไป เกลี่ยขึ้นไปคิ้วเลย เบรนให้ทั่ว จมูกก็พุ่งเวอร์นะคะ ใช้แปรงนะคะที่เราเกลี่ยรองพื้นนะคะ หน้าผากด้วย หน้าผากเธอ เก็บให้หมด พอเราลงพวกบลัชพวกครีมอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลงแป้งกันค่ะทุกคน ใช้เป็นตัวนี้นะคะ รันนะคะ ฝาดำตัวนี้เลย เอามาแท็บใส่ฝานางก่อน แล้วก็ค่อยแบบ จ้ำลงไป ที่ หน้าของเรา ต้องลงเยอะนะ ลงเบาๆ อะไรที่มันแบบ อัดแน่นมันจะแบบไม่สบายผิวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะเขียนคิ้วกันค่ะ ด้วยนี่เลย browit by น้องฉัตรนะคะ ใช้แปรงนะคะที่เขาให้มานะคะ จิ้มสีนี้นะคะ ฝั่งฝั่งนี้ แล้วก็เขียนลงไปตามทรงคิ้วเลย อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการลงแบบพื้นพื้นของคิ้วก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ของ browit by น้องฉัตรนะคะ สี Natural Brown นะคะ ใช้ฝั่งที่เป็น spoolie แบบนี้นะคะ เกลาเกลาเกลาให้มันละมุนก่อน เติมหางให้สวยมากขึ้น สะกิดเอานะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบความคมนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เป็น browit นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวนี้ อายไลเนอร์นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นมัสคาร่าแบบนี้นะคะ ทุกคน ใช้ฝั่งที่เป็นมัสคาร่านะคะ ปัดคิ้วมันจะได้ความแบบละมุนขึ้นให้หน้าเราดูไม่แข็งนะคะ เพราะว่าน้องมีความแบบน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นคิ้วแบบตั้งอุยฟูนะคะ ตามยุคตามสมัย คิ้วก็จะแบบเรียงเส้นสวยตั้งขึ้นมา คิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะแต่งตากันค่ะ ด้วยพาเลตนี้นะคะ browit by น้องฉัตรนะคะ Pink Gold นะคะ นิ้วกลางนะคะ ลงสีนี้ไปที่เปลือกตาของเรา อีกข้างหนึ่งแต่งแบบ แต่งแบบ เร็วๆเลย เพราะมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเยอะนะคะ เคาะแล้วก็ ตาล่าง หวานฉ่ำ จากนั้นนะคะใช้ shimmer นะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ทาลงไปตรงเปลือกตาเรา ทับไปเลย นี่ ทับไปเลย blend ให้ฟุ้งทั่วเปลือกตานะคะ ข้างล่างนะคะ เหมือนกัน วันนี้ก็จะมีความตาแบบ วิงวิง วิธีการดัดขนตานะคะ ทริคจากที่ฟังมาของพี่น้องฉัตรก็คือ นี้ แล้วก็ ขึ้น ดัด หนึ่งองศาแบบขยับขยับ ที่ดัดขนตาขึ้นนะคะสาม step หนึ่ง ตอนแรกย้ำโคนก่อน ย้ำโคน แล้วก็ชึบ ชึบยกตัวนี้ขึ้นมา ขนตาก็จะได้งอนเปิด นี่ แบบกดตึ๊บแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ตึ๊บชึบชึบชึบขึ้นแบบนี้ มาสคาร่าที่ใช้นะคะเป็นตัวนี้ browit นะคะ ตัวนี้นะคะทุกคนนางก็จะเป็นหวีหวีแบบนี้นะคะโลชอบมาก คือมันปัดแล้วมันมันเรียงเส้นสวยเลยมองต่ำแล้วก็ วาด กรีดนางขึ้นแบบนี้เลย อืม คือด้วยความที่ว่ามันเป็นซี่หวีอะมันจะแบบ มันจะง่ายเลยอะมันจะเหมือนหวีเลย มันจะเรียงเส้นสวยเลยนะทุกคน สวยงามนะคะ ตาล่างด้วย กดคางลงแล้วก็ หวีลงมาเลยนะคะ อืม โอเคตาของเรานะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ต้องแต่งเยอะนะคะ สวยสะพรึงแล้ว ต่อไปนะคะ contour นะคะใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะแพ็กเกจในตำนาน ก็ปัดไป เพราะว่าเราลง contour ไปแล้ว ไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ เทคนิคน้องฉัตรนะคะ ไฮไลท์ก็คือปลายจมูกแล้วก็ตรงนี้ จะไม่เอาแบบปืดแบบนี้นะ จะตรงแค่จุดนี้กับจุดนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแท่งเกินนะคะ มันจะไม่ละมุน แก้มนะคะใช้เป็นตัวนี้เลย นี่ สม จากนั้นนะคะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ลิปทานะคะ Mineral Color Lip Tint นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ Sweet Tomato นะคะ จะเป็นแบบ มันเลย ไม่ติดแมสแน่นอน ก็จะได้แบบเป็นแบบข้างในแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ลงตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นกลอสแบบนี้ เพื่อให้ปากแบบอิ่ม อืม อีกี้มันเป็นสกอยงัดกอยกับสเกิร์ต สุดท้ายนะคะเราก็จะใช้เป็นน้ำแร่ของ browit นะคะ Lock Makeup นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก น่าฉ่ำวาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตไป finish look แล้วจะมาปิดคลิปกันอีกทีค่ะก็กลับมาจากทำผมแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ความรู้หรือว่าได้เทคนิคอะไรไปนะคะ แล้วรู้สึกว่าชอบมีประโยชน์นะคะ โลก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ช่องของ tolo bellbe bellbaila ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จากกันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย